สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักไดอารี่ของคนสวนกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ตั้งใจว่าจะถ่ายทอดสดพาชมต้นไม้ในสวน แต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไม <laughs> ถึงถ่ายทอดสดไม่ได้ ก็มาถ่ายกันยาวๆสัก สี่ห้า นาทีกันนะคะ คุณพ่อบ้านไปได้ต้นมะพร้าวมา นี่ ไม่ได้ต้นมะพร้าวได้ลูกมะพร้าวมา เป็นมะพร้าวกะทิ เป็นมะพร้าวแกงนะคะ ลูกใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหน ดูสิ <laughs> ที่บ้านต้นไม้เต็มไปหมดแล้ว ในพื้นที่อันน้อยนิด ที่บ้านสวนมีพื้นที่หลังบ้านประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ แต่ก็ปลูกต้นไม้แน่นเลยค่ะ เนี่ยนะคะ มีพื้นที่นิดเดียวจริงๆ เพราะเป็นบ้านที่อยู่ในเมืองค่ะ อันนี้เป็นบ้านสวนที่ปทุมธานี เวลาปลูกต้นกระเพราต้นโหระพานะ ที่เอามาจิ้มจิ้มมันนะคะ บาง บางทีมันก็รอด บางทีก็ไม่รอดนะคะ คราวนี้มันก็ไม่รอด <laughs> ไม่รอดก็เราก็ถอน แล้วก็จิ้มใหม่ ได้ ไม่ซีเรียส อืม เสร็จแล้วพอได้กิ่งมาก็จิ้ม ต้นกะเพราอะค่ะ ก็ไม่ได้ใช้วิธีการปลูกด้วยเมล็ดนะ ใช้วิธีการปักกิ่ง ปักชำกิ่งนะคะ นี่ก็คือ กะเพราที่ปักชำกิ่งนะคะ ทานหลายรอบแล้ว เวลาจะทำ เมนูกะเพราก็มาเด็ดจากตรงนี้นี่แหละ เป็นประจำเลยจะมีอยู่สองกอนะคะ กอกระบะอันนี้นึง แล้วก็ทางนู้นอีกกอ อีก อีกกระบะหนึ่งนะคะ เวลาปลูกต้นไม้ก็จะปลูกใน กระถางใหญ่ๆดำๆอันนี้นะคะ ใส่ดินแล้วก็ปลูก เพราะว่าที่สวนที่นี่ดินจะเป็นดินเหนียวแล้วค่อนข้างเปรี้ยวค่ะ จะปลูกลงดินแล้วไม่ค่อยรอด ดินเหนียวมาก อันนี้เป็นต้นพริกนะคะ คุณพ่อบ้านขยันปลูก กระเพราเวลามันออกดอกให้เด็ดทิ้ง เราจะได้กินนานๆนะคะ แล้วก็มีใบเตย อันนี้เป็นต้นไม้ที่บ้านสวนชอบมาก ต้นใบเตย ถ้าอยู่ หลังครัวเนี่ยควรปลูก เพราะว่ามันชุ่มชื้น ใบเตยชอบชื้นๆนะคะ ทำขนมก็ได้ ต้มใส่น้ำก็หอม เวลานึ่งข้าวก็เอาไปต้มใส่หม้อนึ่งนะคะ กลิ่นหอมเลย และนี่ก็เป็น ขมิ้น เป็น ขิงข้างหลังนะคะ แล้วก็เป็นบอน ตรงนี้จะเป็น ใกล้ก๊อกน้ำค่ะ ใกล้ก๊อกน้ำเนี่ย เราก็จะปลูกต้นไม้ที่ชอบน้ำหน่อย นี่ก็เป็นต้นเล็กๆของใบเตยนะคะ นี่มันก็ขึ้น ขึ้นง่ายเนี่ย ใบเตย ใบเตย แล้วก็มี มะละกอ โยนมะละกอลงมามะละกอก็ติด เยอะแยะเลยค่ะ คือมีเมล็ดอะไรก็โยนโยนมันลงมามันก็เกิด เกิดง่ายค่ะ พอได้น้ำได้ดินก็เกิด แต่จะโตดีไหมก็อีกเรื่องนึงนะ <laughs> ดินที่นี่ค่อนข้างเหนียว โซนขวามือ ตรงนี้มีตะไคร้ แต่ตะไคร้บ้านสวนเอาย้ายไปปลูกหลังบ้านทางนู้นแล้วนะคะ พอดีตรงนี้มันไม่ค่อยได้แดด อันนี้มันเป็นกอที่เหลืออยู่ และตรงนี้ก็ยังมีกระบะของกะเพรา กะเพราก็จะปลูกสักสองสามกระบะ เผื่อกระบะหนึ่งหมดกินกระบะสองไม่อดค่ะ มีให้เด็ดตลอด เอ๊ะ ดินแห้งๆ เดี๋ยวต้องรดน้ำหน่อยละ แล้วก็มีละมุดค่ะ ตัวนี้ยังเล็กอยู่เลย คุณพ่อบ้านอยากปลูกต้นละมุด ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอก แต่ติดผลแล้วมันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ละมุดนี่เพี้ย แป้งเยอะมาก แต่ดอกก็สวยดีนะคะ ต้นเล็กๆ ต้นนั้นก็สมุนไพรคุณพ่อบ้านค่ะ เอาไว้ทำกับข้าว ส่วนมากต้นไม้ที่จะปลูกพวกนี้ก็จะเป็นต้นที่เรากินเองใช้เองนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวทำกับข้าว แล้วก็จะมีค้างตำลึง มันขึ้นเองนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้ปลูกหรอก มันเลื้อยขึ้นมาเอง แล้วก็จะมี เดินเข้าไปอีกหน่อย ต้นมะเขือ ต้นมะเขือ ต้นนี้สูงแล้วค่ะ มีดอก ปลูกเนี่ย ปลูก ปลูกในกระบะอย่างนี้เลยค่ะ ปลูกในกระบะแล้วมันก็ยืด ที่มันยืดเพราะว่ามันไม่ได้แดด มันเลยต้องยืดสู้ สู้เพื่อนมารับแดดค่ะ แล้วก็มีขนุน ขนุนต้น ต้นสูงแล้วค่ะ เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้สูงขนาดนี้นะ พอได้แดดปุ๊บยืดเอา ยืดเอา แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นต้นดอกแก้ว ที่ถ่ายรูปมาลงบ่อยๆอะค่ะ อันนี้เป็นดอกแก้วหลังบ้านนะ หน้าบ้านยังมีอีก สองต้น สองต้นใหญ่ๆ เวลาดอกแก้วบานเนี่ย ก็จะมีพวกผึ้งมาดูดน้ำหวานนะคะ อันนี้ผึ้งก็ไปละ สายแล้วค่ะ ต้นสูง สูงแล้วอะ สูงท่วมหัวเลยค่ะ สูงท่วมหลังคาบ้านอีก ข้างๆต้นแก้วก็จะเป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งกำลังแตกใบใหม่ ดิฉันก็ตอนไว้สองสามกิ่งนะคะ ออกรากแล้ว ตัวนี้เป็นดีปะกั้งค่ะ ดีปะกั้งหรือดีกระทิง คุณพ่อบ้านไว้ทานกับลาบเหนือ แล้วก็มีต้นบอนปลูกไว้ทั่วเลยดิฉัน ตรงไหนมีพื้นที่ว่างไม่ได้ปลูกหมด ต้นฝรั่งเนี่ยนะคะ ถ้าไว้อยู่ในร่มเนี่ยมันจะไม่ค่อยโตหรอกจะไม่ค่อยงามค่ะ เขาชอบแดดนะ แต่ก็ไม่มีที่ให้อยู่อ่ะ อันนี้เป็นกิ่งตอนฝรั่ง ต้นนี้เป็นพันธุ์แป้นสีทองนะคะ ให้ลูกใหญ่ ดิฉันตอนหลายกิ่ง เห็นติด ติดรากหรือยังเนาะ ตัวนี้ติดรากแล้ว นี่ติดรากแล้ว ว่าจะเอาไปปลูกที่สวนสระโบสถ์ ดิฉันซื้อสวนใหม่ไว้นะคะ อุ๊ย เพราะว่าอยากปลูกต้นไม้เยอะๆ ซื้อไว้สามไร่ จะเอาต้นไม้ไปปลูก แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของน้ำนะคะ ก็ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะปลูกอย่างไรดี เพราะว่ามันค่อนข้างฝนน้อย และนี่ก็เป็นกระบะปลูกกะเพรา <laughs> เน้นกะเพรา ที่บ้านชอบกินกะเพรา ใต้ต้นกะเพราก็เป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนี้ได้มาจากบ้านพี่แข โอ้โห นี่ได้มานานแล้วนะคะ ตัดไปกินแล้วก็ขึ้นมาอีก ปลูกไปก็ได้กินเรื่อยๆค่ะ ดกมาก เดี๋ยวต้องมาตัดไปผัดกินละ <laughs> เยอะมาก ส่วนกระบะนี้คุณพ่อบ้านเลี้ยงปลาไหลจ้า <laughs> ขยันจริงๆ เกือบท้ายสวนแล้วค่ะ มาเจอชมพู่ต้นใหญ่ เป็นพี่ใหญ่ของสวนเลย เพราะโตกว่าเพื่อน พอโตแล้วให้ร่มเงาปุ๊บต้นอื่นโตไม่ได้ <laughs> กินตลอด ต้นนี้ได้กินตลอด ตั้งแต่ปี ปีที่แล้วนะคะ ที่เขาให้ผลผลิต คุณพ่อบ้านเก็บไปให้ทานเมื่อเช้าบอกว่าหมดแล้วนั้นรุ่นนี้ แต่ก็ยังมีคาต้นอยู่ค่ะ ให้รสชาติดี น้ำฉ่ำ ทานแล้วชื่นใจค่ะ เดี๋ยวคงต้องได้มาตอนชมพู่ไว้ เพราะว่าจะเอาไปปลูกเหมือนกัน ที่สวนสระโบสถ์ ส่วนนี้ต้นมะม่วง ที่สวนเล็กก็เลยปลูกได้ชนิดละ หนึ่งต้น มะม่วงหนึ่งต้น ชมพู่หนึ่งต้น ขนุนหนึ่งต้น แต่มะม่วงต้นนี้พิเศษนะคะ คุณพ่อบ้านบอกว่ามีต้นเดียวก็จริง แต่ได้กินหลายพันนะ เพราะว่าเอาตามะม่วงพันธุ์อื่นๆมาติด ดูนะคะ มีต้นเดียวนะ แต่ว่าอันนี้เป็นรอยติดตา <laughs> เห็นไหม เห็นพลาสติกไหมคะ ตรงเนี้ย เขาติดตาไว้ กิ่งเนี้ยก็คือพันหนึ่งพันนะ พันอื่นที่ไม่ใช่ของต้นแม่นะคะ อันเนี้ยคือหนึ่งพันละ แล้วก็ตรงนี้ก็ติดตา อันนี้ก็เป็นพันที่สอง อันนี้เป็น อ่า น่าจะเป็นต้นแม่ และนี่ก็เป็นกิ่งพันที่สามนะคะ อันนี้เป็นพันที่สี่ หนึ่งต้นได้กินหลายพันเลยค่ะ ข้างหลังมีต้นกล้วย แล้วก็มีพืชผักสวนครัวอยู่ทางนู้นอีกนะคะ ไปทางหลังบ้านอีกทีนึง ตรงไหนมีพื้นที่ว่างดิฉันก็ปลูกไป ปลูกไปเลย และนี่คือต้นมะละกอที่มาออกคลิปสอยมะละกอนะคะ ตอนนี้สูงมาก ท่วมหัวเลยค่ะ สอยไม่ไหวแล้ว ปล่อยให้มันโตแล้วก็ถ้ามีลูกสุกก็ให้นกกินค่ะ นกกระรอก ดิฉันก็ไปหาต้นใหม่มาแล้วล่ะ เพราะมันสูง มันสอยไม่ถึงจริง ดูไม้สอยฉันสูงขนาดนั้น พอมันสูงมากถึงสอยลงมาแล้วมันร่วงตกพื้นมันก็เละน่ะ แล้วข้างบ้านดิฉันก็ปลูก อัญชัน อัญชันนี้ดิฉันมาหยอดเม็ดไว้นะคะ พอฝนมามันก็โต มันเป็นไม้เลื้อยนะ อัญชันนี่ก็เอากินสดก็ได้ มีประโยชน์ค่ะดอกมันนะเนี่ย กินสด มีประโยชน์ มีแอนโทไซยานิน อันนี้เป็นผักชายา อู้ขวานจังเลยอ่ะ อัญชันอ่ะ สดๆ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่ได้ใส่สารอะไร <laughs> กินได้เลยไม่ต้องล้าง ของบ้านเราเอง เลื้อย เลื้อยไป <laughs> รั้วบ้านเขา เต็มเลยค่ะ ใครอยากได้เมล็ด แจ้งมานะ มีฝักขึ้นเต็มเลย ยิ่งกินยิ่งอร่อยหวานหวาน ดูเมล็ดอัญชัน ดิฉันเคยแกะแล้วก็จะส่งไปให้เพื่อนที่เขาอยากได้นะคะ บางบ้านไม่มีก็ไม่มีจริงๆ แบ่งปันกันค่ะ ส่วนนี้คะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือว่าผักชายา ยืนต้นสูงเชียว ไม่ค่อยได้มาเด็ดทานเท่าไหร่ เนี่ยเขาก็จะทานยอดอ่อนมานะนะคะ เขาแตกง่ายค่ะ ขึ้นง่าย แล้วนี่ก็ต้นกล้วยหน่อใหม่ ดูใบสวยๆ อันนี้ต้นใหม่ ใบยังไม่แตก ไม่แตกเพราะมันอยู่ในบ้านมั้ง ไม่โดนลมค่ะ นี่มะม่วงที่ดิฉันพูดถึงเมื่อกี้ อันนี้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ต้นสูงแล้วนะ ดูสิ อันนี้ อันนี้พันหนึ่ง ต้นที่อยู่ตรงกลางนั่นอีกพันหนึ่ง และที่อยู่ทางขวาก็อีกพันหนึ่งค่ะ บ้านไหนที่มีพื้นที่เล็กๆนะคะ ปลูกต้นเดียวกินหลายๆพันก็ทำแบบ เอ่อ อีฉันนะคะ คือติดตา เป็นมะละกอสูง แล้วก็กล้วย ใต้ต้นกล้วยมีมะกรูดค่ะ ดิฉันก็เห็นใจน้องเขาเหลือเกิน มะกรูดเนี้ยอายุนานแล้วนะ แต่ก็ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ดินชุ่มน้ำค่ะ จะเรียกว่าป่าชายเลนก็ในบางครั้งนะ เพราะว่าดินแฉะตลอดดูสิ มันเป็นพื้นที่ต่ำอะค่ะ ชื้นตลอด แล้วน้องก็อยู่ในร่มต้นกล้วย ซึ่งมะกรูดอยากให้โตดีๆต้องไปอยู่ในแดดหน่อยนะจ๊ะ ได้แค่นี้ก็เวลาจะทำกับข้าวก็ได้มาเด็ดใบกินอยู่ แต่สงสารน้องมากเลย ตอนนี้พยายามยื่นหาแดดอยู่ ดูสิ ต้นเอียงขนาดนั้น จะขุดไปปลูกที่อื่นก็กลัวไม่รอด เพราะว่าเคยแล้วเคยไปปลูกที่อื่น เอาลูกมันนะคะ ไปปลูก ไม่รอดอ่ะ เพราะว่าดิน ดินที่บ้านดิฉันเป็นดินเหนียว แน่น แข็ง เปรี้ยว เป็นดินเหนียวที่เปรี้ยวเป็นกรด ปลูกต้นไม้ลงพื้นแล้วไม่ค่อยรอด ทางนู้นก็จะเป็นตะไคร้ ทางนู้นเลยค่ะ ดิฉันไม่เดินไปนะ <laughs> กับมีดราก้อนฟรุต แก้วมังกรนะคะ เมื่อก่อนบ้านดิฉันเป็นบ้านที่ยังไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้า ดิฉันยังใช้โอ่งตักน้ำใส่ตุ่ม แล้วก็ใช้ไดนาโมเครื่องปั่นไฟ หรือว่าใช้ตะเกียง เป็นบ้านที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นรอบบ้านฉันจะมีตุ่ม แล้วก็มีแทงน้ำ ตุ่มใบใหญ่ๆ สามสี่ ใบก็มีค่ะ อยู่ทางนู้น คุณพ่อบ้านก็จะผูกเปลไว้นอนใต้ต้นชมพู่นะคะ ไว้นอนเล่นเวลาร้อนๆ คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ล่ะ เพราะว่ายาวแล้ว สายแล้วด้วยต้องรีบไปทำงาน มาทักทายการพาชมสวนค่ะ เพื่อมารู้จักกันกับเพื่อนใหม่ๆ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในโลกออนไลน์ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ